โอเค นี่นะครับ อ่า มันจะมีหนังสือตรงนี้มันบอกว่าเนี่ยบันทึกลิงดาบและง้าวเชี่ยวหากัน แล้วมันก็จะมีอ่าผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าสมอแล้วกันตัวทิ้งสมอเนี่ยมันจะเป็นง้าวเห็นไหมง้าวสองแง่งทีนี้มีสองแง่ง อ่าฮะ นี่ก็มีสองแง่งนี่มีสองแง่งก็แค่หมุนให้มันมาเป็นรูปแบบนี้ฮะให้มันมากบกลายเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย เราก็จะเสร็จ เราจะไปต่อ
悪くない。
กันเลย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดทางไหนผมก็ไม่รู้ หลังจากที่ผม ตามหาตั้งนานไอ้รูนี้มันอยู่ไหนสรุปว่ามันอยู่นี่ นี่ผมไม่รู้มันเกี่ยวกับ quest ผมเดินมั่วหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ถือว่า เป็นการพาทัวร์ใต้ท้องเรือแล้วกัน โอ้ อ่ะฮะเดี๋ยวผม ผมจะไล่ให้ฟังทีละอันเลยนะเมื่อกี้ผมทำอย่างนี้นะ เนี่ยผมเริ่มจากนี่ผมเดินนี่นี่คือหันหน้าเข้าไปทางอ่าน่าจะห้องกัปตันมั้งผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนอย่าลืม
悪くない。
หันมาอย่างนี้ใช่ไหมคือบริเวณนี้อ่ะมันจะมีสายฟ้าล็อกไว้ตอนแรกอ่ะ มาเหยียบนี่หนึ่ง สองสาม สี่ห้าแล้วตัวท้ายคือตัวที่อยู่ในสายฟ้าคือหกเราสามารถปลดล็อกได้อันนี้ผมไม่รู้มันคือ quest อะไรนะผมไม่รู้จะเรียกมันยังไงจริงๆ ตอนนี้อ่ะ อ้าวจู่ๆเจอตรงนี้ จากที่ผมลองเหยียบๆนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะให้เหยียบตัวซ้ำกันเอาละนี่คือหนึ่งนะฮะเริ่มจากนี่ก่อนเลยหนึ่ง มาเหยียบตรงนี้มันจะติดอย่างนี้ แล้วตัวนี้ผมจำได้ว่า มันคู่กับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเหยียบแล้วมันติดโอเค นี่ นี่นะฮะคือเหยียบเหยียบให้ตัวอักษรมันเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จำได้มันคือเลขสองคู่กับตัวนี้สุดท้ายตัวนี้ คู่กับตัวนี้เป็นอันเสร็จ โอ้ คือหลังจากที่ผมหายไปเนี่ยผมต้องตัดออกเลยนะฮะโอ้ผมนั่งเหยียบอยู่ประมาณสิบนาทีอ่ะ
少しずつ集める。
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีซ้ำๆกันผมก็เลยลองดูอ๋อชัวร์เลย แล้วผมมาเดาอีกครั้งหนึ่งก็ดันใช่ แล้วทางต่อไปอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ชัวร์เลย ไม่น่าใช่ปัญหา หลักการมันก็คือแค่ต้องการส่งพลังให้ถึง เริ่มแรกก็หมุน เอาง่ายๆก่อนแล้วกัน หมุนมาทางนี้นะครับ พาฉันวาร์ปฟรี เห็นสายไฟอย่างงี้ต้อง จะบอกนะว่าผมต้องเก็บอันนี้มาตีด้วย เหมือนของใน Snap Fire อ้าว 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 ต้องใช้ไข่เนาะ เปิดโตเหรอ
よし、出発。
คือเก็บ อ่า ไอตัว teleport เมื่อกี้ ไม่เรียกเรียกอะไรนะ ไอแท่นสายฟ้าเนี่ย มาวางเพื่อให้มันเชื่อมไฟฟ้าใส่กันได้ เนี่ย อย่างนี้เนี่ย มัน มันง่ายจากกว่าที่คิดอีกนะ คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แค่ไปเก็บไอ้นี่มาวางให้ แต่ผมจะบอกว่าจุดมันต้องวางตรงไหนมันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันมีตรงไหนอีกนะผมลืม ตรงนู้น อ้าว ติดสายฟ้าอีกแล้ว แล้วถ้าติดสายฟ้านี่ผมก็ต้องกลับไปเอาไอ้สายฟ้าข้างบน เออ โอเค เอา ยากเหลือเกิน ผมวิ่งดุมๆดุมๆเลยนะผมไว้ก่อน แล้วเก็บ teleport ตัวนี้มา ใช่ ไม่ใช่ teleport หรอก ผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว คัตเอาท์เหรอ เออ คุณดูเอาแล้วกัน ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร โอเค คือหลักการมันอะ เขาแค่เก็บตรงนี้มาวางให้มันเชื่อมกันอะ เข้าใจไหม เนี่ย แล้วเราก็ต้องไปพึ่งบารมีจากไอ้ต้นไม้สายฟ้าที่เดิม ขอโทษด้วยสำหรับ อ่า แชทที่เข้ามาเมื่อกี้ สองครั้งละ ลืมปิดเฟซ ข้างบนนี้ คือเมื่อเข้าใจมันก็ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ เนี่ย ตอนนี้ผมกลัวไปไม่ทันอยู่ ผมกลัวลูกสายฟ้าผมเก็บมาหมดก่อน แล้วผมจะนั่งร้องไห้ โอ้โห
やるじゃないか。
ชัดเจน ไม่มีแจ่มกว่านี้อีกละ เสียเวลาผมเก็บรถไต่มาดีกว่า เนี่ย ถ้ามีเสี่ยวนะ เดินครับ เดิน วอล์กเอา ง่ายๆ ถึงแน่นอน อันสุดท้ายนี่ให้วางตรงนี้นะครับ เปียะ แล้วประตูข้างล่างก็จะเปิด วาย ทีเด็ด
部外者禁止。
เล่นกันทีมืดอีกแล้วอ้าว โอ้ตาย ผมต้อง ผมรีบติแคนเซิลก่อนเดี๋ยวผมแตก ตัวทำคอมโบอย่างซิงจิวดันเอาออกพอดี เอาละ ทีนี้พวกมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้ว โอ้แต่พวกนี้ยิงแรงก็เรื่องนะ ผมนึกถึงไอ้พวกรูนการ์ดช่วงเล่นเมืองลีเย่ใหม่ๆเลย
火炎よ、燃やし尽くせ。
โอเคถือว่าตายหมด
あるだけマシだな。
ไหนดูถือว่าจบหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะฮะแค่นี้ไม่น่ามีอะไรต่อละ อืมเอาละผมว่าน่าจะหมดละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพยายามทำคลิปออกมา อ่าอันไหนผมเดาไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปดูช่องอื่นอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงฮะเพราะกลไกไฟฟ้านี่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเลย ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ ไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้เนี่ยยัง ไม่รู้ไอ้ตัวไฟไฟสีฟ้าวิ่งอยู่ไอ้มุมมองวิ่งอยู่ไม่รู้ต้องทำยังไงกับมันมันคืออะไรกันแน่มอนก็ไม่ใช่ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ